นึกถึงภาพที่แบบมีรูปถ่ายอะแล้วรูปถ่ายหลายๆรูปตรงนั้นอะจ้องมาที่เราอะ รีบกดลิฟต์ขึ้นไปอะก็ไป search ชื่อโรงแรมรีวิวเพียบเป็นชั้นที่หนูอยู่ น่าจะประมาณ5 ทุ่มกับเที่ยงคืนได้เสียงดนตรีมันก็ดังขึ้นมาเอง
ดนตรีอะไรครับ
มันเป็นดนตรีเหมือนสับเนี่ยขนลุกอีกแล้ว เวลานอนอย่างเงี้ยแบบ มาพูดที่หูเราอะไรอย่างเงี้ยแบบพูดเลยพี่เจมส์ผีหลอก reception ไม่มีพนักงานสักคน
Reception ยังไม่อยู่
กล้าพูดได้เต็มปากว่าเกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิตอะผีหลอกนะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหมาสะดุเลย พี่เจ๋ง เนี่ยน้องสาวผมพี่ ไปเจอมาเด็ดๆเลยที่เชียงใหม่ ดุ
หลายคนนะที่ไปเจออะไรที่มาจากเชียงใหม่เนี่ย
อืม อืม
พี่เจมส์เขาไปถ่าย หนังที่เชียงใหม่อะค่ะ
ครับ
พอเขาไปถ่ายที่เชียงใหม่ก็เลยอยากตามเขาไปพอจะตามเขาไปเนี่ยเขาก็บอกว่าเขายุ่งมากนะเขาไม่มีเวลามาดูแลเราอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาต้องไป ที่กองถ่ายแล้วมันอยู่บนภูเขาเราก็เลยบอกว่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราชวนเพื่อนไป เป็นเพื่อนเราเดี๋ยวเราก็ไปเที่ยวของเราเขาก็เลยบอกอ่ะโอเคเขาก็ให้พนักงานเขาอะค่ะที่เป็นแบบคนเชียงใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ย จองโรงแรมที่นั่นให้ พอจองโรงแรมให้อ่ะเขาก็ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรเนาะเขาก็แบบจองแบบรีบๆแหละเพราะที่เขายุ่งด้วยเขาก็เลยได้จองที่แบบมันใกล้สถานที่เที่ยวของกินอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือโรงแรมที่ไปเช่าไม่ได้อยู่โรงแรมเดียวกับกองถ่าย
ไม่ค่ะอยู่คนละโรงแรมกองถ่ายก็คืออยู่อีกที่หนึ่ง
คนละที่กันเลย อืม อืม
เราอ่ะจะไปเป็นเหมือนไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่ได้ไปยุ่งกับเขาเลยเขาไปถ่ายตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไปถ่ายของเขาไปแต่เราอ่ะจะได้แบบ
อืม อืม
ไปเที่ยวแต่กับเพื่อน3-4คนที่ไปด้วยกันตอนนั้นจำได้น่าจะประมาณ4คนคือหลังจากที่ เขาไปถึงที่สนามบินเนาะก็พาไปที่โรงแรมเลยเราเข้าไปครั้งแรกเราก็รู้สึกว่า เฮ้ยทำไมโรงแรม มันไม่เหมือนที่คิดไว้อะไรอย่างเงี้ยมันเก่ามาก แล้วเข้าไปข้างในแบบรุ่นแบบโอ้โหโรงแรมนี้น่าจะแบบนานมากอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมีอะไรไงแต่ reception มีคน2คนอย่างเงี้ยแล้วมองไปรอบๆโรงแรมมันก็แบบ ไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีแบบพนักงานเดินหรือว่าคนเยอะแยะมากมายเหมือนเราเป็นกลุ่มนั้นแค่กลุ่ม2กลุ่มที่แบบตามเราไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น กลางวันไม่ได้มีอะไรค่ะเอากระเป๋าไปเก็บอ่ะมันเป็นจองสองห้องเนาะแต่ว่าห้องมันทะลุหากันได้แล้วก็เดินเล่นสนุกสนานก็แซวๆกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เฮ้ยแบบมันมีตู้เนาะมีแบบเครื่องดนตรีเก่าเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่ได้คิดอะไร
มีเครื่องดนตรีเก่าด้วย
ใช่ค่ะคือมันจะเป็นเครื่องเล่นของล้านนามันจะเป็นแบบ texture เก่าๆทั้งหมดเลยเป็นเครื่องเล่นที่แบบสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าเออไม่มีอะไรหรอกเราก็ไปเที่ยวกันปกติ ตกเย็นกลับมาไม่ได้มีอะไรทำก็ โทรหาพี่เจมว่าแบบเออจะนอนแล้วนะแต่ว่าเล่นไพ่กันอะไรเงี้ยก็เลยชวนเพื่อนมาเล่นไพ่ย้ายมาที่ห้องเดียวแต่ประตูตรงนั้นนะเปิดไว้เพื่อนสี่คนก็มาเล่นบนเตียงที่ห้อง
รวมอยู่ห้องเดียว
รวมอยู่ห้องเดียวน่าจะประมาณ5 ทุ่มกับเที่ยงคืนได้วันนั้นอะ เสียงดนตรีมันก็ดังขึ้นมาเอง ทุกคนก็แบบสะดุ้ง แบบกระโดดเข้ามาหากันเพราะว่าคนมันกำลังซีเรียสเล่นไพ่อยู่อะไรอย่างเงี้ยพี่ตุ๋ย
เสียงดนตรีดนตรีอะไรครับ
มันเป็นดนตรีเหมือนเนี่ยขนลุกอีกแล้ว
อืม
เอยมันเป็นเหมือนดนตรีสมัยก่อนนะที่แบบ
อืม
ตื้อแบบอย่างเงี้ย
แผ่นเสียงอะเป็น
อืม
แผ่นเสียงใช่ค่ะเป็นแผ่นเสียงแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันคือเสียงอะไร
แผ่นเสียงเหรอ
อืม
ทำไมแบบหรือว่าเขาตั้งไว้มันจะเที่ยงคืนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เสียงดนตรีที่ดังคือ
ดังอีกห้องหนึ่ง
ดังจาก ดังจากเครื่องเล่น
ดังจากเครื่องเล่นค่ะที่พูดถึงใช่ที่เราไม่อยู่
อีกห้องหนึ่งที่เราไม่อยู่ อืม
เขาก็ต้องคิดกันเนาะว่าแบบอ่ะไปปิดซิอะไรอย่างเงี้ยอ่ะใครล่ะจะไปปิดทีนี้โบกับพี่แอมก็เลยเดินไป
อืม
ไปดูแบบพี่แอมก็โบลิ่งมันไม่ได้เสียบปลั๊กเนี่ย
เดินไปแล้วเครื่องเสียงที่มีเสียง
เครื่องเสียงมันหยุดแล้วนะแต่ว่าแบบเราเดินไปแล้วแบบโบลิ่งมันไม่ได้เสียบปลั๊กพูดคำนี้แล้วโบรู้สึกโบสะดุ้งเลยสักพักหนึ่งพี่ตุ๋ยสาบานได้
อืม
โทรศัพท์ดังเนี่ย โอ๊ยขนลุกเห็นไหมช็อกในช็อกคืออะไรรู้ปะ
อืม
พูดกันแบบมันไม่ได้แบบไอเนี่ยมันไม่ได้เสียบปลั๊กแล้วโทรศัพท์ดังพี่ตุ้ยแบบตึ้งตึ้งยิงขึ้นมาทุกคนแบบช็อกกันถ้าโบอยู่คนเดียวโบคิดว่าโบตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบมันอยู่กันสี่คนมันก็เลยแบบมีแบบ
อืม อืม กริ๊งอืม
เฮ้ยมันคืออะไรวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่า มันไม่น่าจะใช่เรื่องอะไรแล้วเราโทรไปหา reception ดูไหม ทุกคนแล้วบอกอ่ะโอเคโทรกด สายข้างหลังอะ ไม่ได้เสียบ เรารู้เลยว่าแบบมันไม่ใช่เรื่องปกติมันไม่ปกติแล้วอะไรอย่างเงี้ย
สองเด้งพี่สองเด้ง
มันต้องมีใช่
ยังกับหนังเลยอ่ะ
สองเด้ง
แล้วพวกหนูคิดกันว่าเราลงไปข้างล่างกันไหมเราไปถาม reception กันไหมมันเกิดอะไรขึ้นมันคืออะไรกันแน่แต่ไม่มีใครกล้าลงไปพี่ตุ๋ยวันนั้นอะ
อืม
แล้วเชื่อปะเช่าห้องสองห้องอะ
อืม
แล้วมารวมกันอยู่ห้องเดียวที่แบบเล่นไพ่กัน
อืม อืม
ห้องนั้นไม่มีใครกล้าไป
อืม
ทีนี้ก็ไม่ได้มีอะไรค่ะแต่หลังจากนั้นอะคือแบบมันน่าจะประมาณตี
อืม
2ได้ตี 2เฮ้ยเรานอนกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือแบบ ยังไงก็ยังใจสู้ที่จะนอน
ใจสู้ที่จะนอนคือแบบตอนนั้นน่ะคือแบบไม่รู้จะทำยังไงจะเปลี่ยนห้องไหมจะอะไรไหมแต่ไม่มีใครกล้าไปข้างนอก
อืม อืม อืม
เปิดประตูออกไปแล้วนะแต่ในชั้นนั้นทั้งชั้นน่ะมีแค่ห้องเราสองห้อง แล้ว ไฟมันไม่เปิดอะพี่ตุ๋ยมันเป็นเหมือนแบบถ้ามึงเดินไปที่ลิฟต์อะ
อืม อืม
คือแบบ ลิฟต์มันจะค้างไหมแล้วมันแบบมันจะอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยเราคิดกันไปขนาดนั้น
อืม
แล้วจะรวมกันไปทั้งสี่คนเหรอแล้วจะขึ้นมาแล้วจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราไม่ไปดีกว่าพรุ่งนี้อะเราค่อยไปถามเขาแล้วกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
แต่มันไม่ต้องรอถึงพรุ่งนี้ค่ะ
อืม
กำลังจะนอนกันมันมีช็อตเด็ดกว่านั้นที่กำลังจะนอนไม่มีใครกล้าอาบน้ำนะคะ
อืม อืม อืมอืม
ห้องน้ำก็ไม่ได้แบบเข้ากันเลยแบบไม่มีใครกล้าอาบน้ำอะไรเงี้ย
อืม
มันมีช็อตเด็ดกว่านั้นพี่ตุ๋ยคือ
อืม
ฝักบัวในห้องน้ำอ่ะมันเหมือนมีคนเปิดอาบน้ำอ่ะ แล้วก็แบบไม่กล้าลงไปข้างล่างใช่ไหมคิดกันตอนแรกอ่ะคือจะนอนพี่แอม เราลงไปข้างล่างกันไหม เพราะว่าเราอยู่ไม่ได้แน่ๆเพราะว่าตอนแรกจะนอนแล้วนะ
อืม
โอเคไปทั้งสี่คนข้างล่างไม่มีใครเลยค่ะ reception ไม่มีพนักงานสักคน
Reception ยังไม่อยู่
เราไม่สามารถว่าเราจะไปถามใครได้ว่าแบบ
มึงอ่ะ
อืม
มันมีอะไรเกิดขึ้นเราจะย้ายห้องเราจะก็ย้ายไม่ได้เราก็เลยคิดอยู่ตอนนั้นว่าเราจะเปลี่ยนโรงแรมนี้เปลี่ยนเราก็แบบ จะโทรหาพี่เจมส์ตอนนี้เขาคงนอนแล้วหรือว่าจะอะไรแล้วเราจะไปหากันเองหรือว่าอะไรเพราะว่าเราอยากจะย้ายห้องหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พี่แอมก็บอกขึ้นห้องก่อนขึ้นห้องก่อนเพราะข้างล่างก็วังเวงมากตรงสระว่ายน้ำอ่ะมันวิว
อืม
พี่ตุ๋ยเข้าใจคำว่าไฟสลัวแล้วเป็นรูปแบบ
อืม
princess ที่แบบสมัยก่อนอ่ะแล้วรูปถ่ายหลายๆรูปตรงนั้นอ่ะจ้องมาที่เราอ่ะ
อืม
แล้วเราอยู่กันสี่คนแล้วแบบ รีบกดลิฟต์ขึ้นไปอ่ะ ในห้องแล้วพี่แอมก็ เป็นเจ้าแม่ Google ไงก็ไป search ชื่อโรงแรม รีวิวเพียบเป็นชั้นที่หนูอยู่
เหี้ย เหี้ย
มาแล้ว
โอ้โหมาได้จังหวะพอดีเลยเนี่ย
เป็นชั้นที่หนูอยู่พอดีเลยอ่ะ
เฮ้ย
ชั้นนั้นเลยเราก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นห้องเราแน่ๆเพราะว่าห้องเราเปิดลิฟต์แล้วก็เดินเข้ามามันเป็นเหมือนทางสามแพร่งอะ
อืม ในรีวิวก็เหตุการณ์คล้ายๆกันไหมครับหรือว่า
เหตุการณ์คล้ายๆกันเลยค่ะเสียงเพลงมันเป็นเครื่องเล่นเลยนะพี่ตุ๋ยมันเป็นเครื่องเล่นแบบสมัยโบราณอ่ะมันเป็นเครื่องเล่นที่มันมีปลั๊กที่จะต้องเสียบมันถึงจะเล่นเครื่องอันนี้ได้โทรศัพท์อ่ะอันเนี้ยหนูช็อกมาก
อืม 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 อืม
โทรศัพท์สองห้องดังห้องเดียวห้องที่เครื่องเล่นเสียงดัง
อืม
พอมันดังอ่ะทุกคนกระโดดอีกแล้ว
อืม
อืม
แต่ไปดูมันไม่มีสายที่จะเสียบที่จะแบบมีสัญญาณมาได้อ่ะ โบก็เลยรู้สึกว่าแบบเรื่องแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่มันจะเกิดขึ้นอ่ะมันจะคงไม่อุบัติเหตุทั้ง3อย่างอ่ะพี่ตุ๋ยคือแบบเราไม่ได้นอนกันยัน6 โมงเช้าเลยนะวันนั้นอ่ะคือเรานั่งแบบ
อืม
นั่งมองหน้ากันแล้วก็คุยกัน search กันอุ้ยมันคืออะไรมันเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยคือแบบเราหาเหตุผลมา support มันทุกอย่าง แต่มันไม่มีเหตุผลไหนมา support นอกจากคำว่า เฮ้ยกูโดนผีหลอกนะอย่างเงี้ยคือแบบอันนี้คือเหตุผลของมันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เนี่ยแหละที่เคยเจอมาตอนนี้ก็ยัง search เจอนะ
อื ม
search เข้าไปเดี๋ยวหลังไมค์ให้ได้ว่า
อืม อืม
โรงแรมอะไร ซึ่งมันเป็นโรงแรมที่เก่ามากๆแล้วทีเนี้ยก็แบบพอเข้าไปดูอ่ะแล้วมันเป็นชั้นที่เราอยู่บางคนไปเจอลิฟต์ค้าง
อืม อืม อืม
ไฟดับในลิฟต์เราก็เลยรู้สึกมองหน้ากันว่าเราลงไปข้างล่างเรารอดมาได้ยังไงทำไมลิฟต์ไม่ค้างทำไมแบบ
อืม
แล้วโบก็เลยบอกว่าเราเจอแค่นี้ยังไม่พออีกเหรอ <laughs> ยังอยากจะเจอลิฟต์ค้างเหมือนคนอื่นเขาอีกเหรอสรุปว่าวันนั้น6
อืม อืม
โมงค่ะนั่งถึง6 โมงไม่มีใครนอนเลยทั้งคืน
อืม
พอตื่นเช้ามาแบบตอนมันเช้าแล้วเนาะพวกพี่เจมก็ตื่นแล้ว สายแรกที่โทรหาพี่เจมส์ พี่เจมผีหลอกทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าโดนผีหลอก
อืม
แล้วกลายเป็นว่าแต่ก็นอนต่อคืนที่2นะพี่ตุ๋ย
ฮะ
คุณยังนอนอีกเหรอครับ
หืม
ใช่ค่ะนอน2 คืน
ยังจะนอนอีกเหรอ
นอนต่อคืนที่2อีกนะคะ
ไม่
ทำไมอ่ะพี่เออ
ทำไมไม่ย้ายอ่ะ
เราถาม reception ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแบบนี้
อืม
reception ยิ้ม แล้วก็ไม่ <laughs> เข้าใจ feel ยิ้มไหมคะยิ้ม
ยิ้มคือคำตอบ
ยิ้มจะแย่
แล้วก็ไม่พูดอะไรแล้วก็บอกว่า
อืม
มันน่าจะอุบัติเหตุหรือเปล่าคะอะไรอย่างเงี้ยมันจะอุบัติเหตุอะไร2ต่ออะไรอย่างเงี้ยลูกค้าใจเย็นๆนะคะเพราะว่าเราจะแบบว่าขอเงินคืนเขาไม่ให้คืนครั้งแรกอะเราเสียดายเงินน่าจะคืนละ
อืม อืม อืม
5,000 กว่าได้
โห
ตอนนั้นที่จองไปอะแต่เขาไม่คืนเงินให้เรา
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าถ้างั้นอะเปลี่ยนห้องได้ไหมเขาก็เลยบอกว่าไม่สามารถเปลี่ยนได้เพราะว่าเขาวันหนึ่งอะเขาจะเซตห้องไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็เลยแบบ เฮียแล้วกูต้องอยู่โรงแรมเดิมห้องเดิม <laughs> พี่เข้าใจ feel คืนที่2ไหม ไม่อยู่ค่ะไปเที่ยว Warm Up วันนั้นอะเมาแล้วก็กลับมาประมาณตี 2ตี 3พี่ตุ๋ยเข้าใจคำว่ากินให้เมาแล้วก็หลับ <laughs> แต่คืนที่2ก็ไม่ได้เจออะไรค่ะเจอแค่คืนแรกคืนนั้นประมาณนั้นใช่
อื ม
เขาคงแวะมาทักทายแหละ
อืม
คืนแรกรับน้องหน่อยอะไรอย่างนี้จัดหนักให้เลย
โอ้มาสะดุเลย
แล้วหนูเกิดมาหนูก็เป็นคนสมัยใหม่เนาะหนูก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องอะไรแบบนี้เท่าไหร่แต่พอหนูมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้ มันทำให้เรารู้ว่าแบบ มันมีอยู่จริงนะที่แบบ
อืม
เรื่องอะไรแบบนี้ก็เลยกลายเป็นเชื่อ ชอบแบบหลังๆมาก็ เข้าวัดทำบุญอะไรอย่างเงี้ยจากที่เมื่อก่อนก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ ทุกวันนี้ก็เชื่อค่ะเชื่อเรื่องผีมากๆใช่
คือผมคิดตามน้องโบอ่ะพี่เจ๋ง จังหวะที่เดินไป reception น่ะ มันคือทรมานที่สุดเลยนะ
โห
คุณเกาะกลุ่มกันไปยังไงอ่ะเนาะแบบ
ตัวนี่เบียดกันไปเลยนะ
เออแบบ เข้าลิฟต์แบบแล้วลงมาเฮียไม่เจอใครอีกอะไรแบบ
แล้วลิฟต์เล็กๆอ่ะ
อืม
เราก็มองภาพอื่นไปไม่ได้อะถ้ามองมุมนี้มันก็คือลิฟต์แต่ถ้ามองแล้วเนี่ยถ้ากูนอนคือโลงอะไรอย่างเงี้ย
อืม <chuckles>
ถ้าเท่านั้นลิฟต์แบบ
เออ
กลัวแบบ
ลิฟต์ค้างเนี่ยพีคไหมพีคอีกไหม
พีคอีกค่ะแต่ว่าในรีวิวที่เราไปเจอโรงแรมเดียวกันนะคะคนที่เขาเขียนรีวิวอะ
อืม อืม อืม
ลิฟต์ค้างฝักบัวเปิดเองเพลงดังโทรศัพท์ดัง
อืม
โอ้โห
เขาเจอในเว
คิวเป๊ะมากเลยนะ
เขาเจอในแบบ
อืม
pattern ที่เราเจอ
อืม
แต่เราไม่ได้เจอแบบเต็มขนาดนั้นเราเจอแค่3ช็อตแต่ว่ากดลิฟต์อะเราก็คิดอยู่นะว่า
อืม
มันจะมีอะไรไหมแต่ด้วยความที่โชคดีของเราคือเราลงไปข้างล่างแล้วแล้วเราค่อยขึ้นมาแล้วเราค่อยมา
อืม
search แต่ถ้าเรา search ตอนที่อยู่ในห้องอะเราคงไม่
คงไม่กล้าลง
ไม่ก็ลง
กล้าลงค่ะเพราะว่าเราแบบมันกลัวมากๆเลยตอนนั้นอะเราก็ไม่รู้ว่าแบบ
อืม
เกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะเรามันมาเจออะไรแบบนี้แล้วเราไม่ได้อยู่คนเดียว
อืม
พอเราไม่ได้อยู่คนเดียวอะเราก็รู้สึกได้ว่า เขาก็กล้าเนาะ
อืม
ที่จะมาในเวที่เราอยู่ด้วยกันสี่คน
อืมอืม
สี่คนไม่น้อยนะพี่ตุ๋ย
อืม
แล้วมาทำอะไรให้เห็นแบบนี้ให้รู้สึกให้เห็นแบบนี้โบรู้สึกว่า
อืม
เขาก็เก่งพอตัวเหมือนกันอะเขาไม่ได้มาในฝันถ้าฝันเราก็คิดว่าเราเหนื่อยเราคิดไปเองถ้ามาในเวผีอำอย่างเงี้ยเราจะโดนบ่อย
อืม อืม
อืม
แต่เราก็มีวิทยาศาสตร์รองรับใช่ไหมว่า
อืม
เราเหนื่อยเราเพลียแล้วว่าแบบร่างกายเรามันช็อตไปเองแล้วเราก็ขยับตัวไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยวิทยาศาสตร์ก็รองรับหมด
อืม อืม
แต่เพลงเล่นเองโดยที่ไม่เสียบปลั๊กวิทยาศาสตร์มันไม่รองรับ
โทรศัพท์
ใช่
อืม
ฟันธงไปอันเดียวกันเลยว่าแบบเป็น เมื่อคืนน่ะเจอผีนะเล่าให้ใครฟังก็แบบผีหลอกที่โรงแรมนี้กล้าพูดได้เต็มปากว่าเกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิตอ่ะ
อืม
ผีหลอกนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ตอนเด็กก็เหมือนเคยเห็นแบบแวบแต่ก็ไม่ได้แบบชัดขนาดนี้
อืม ไม่ได้ดุไม่ได้
ไม่ได้มาในเวที่แบบให้รู้เลยว่าเป็นผีอย่างเงี้ยก็จะมาในเวแบบวับวับแวมแวมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอันนั้นอะคือเหตุการณ์ที่น่ากลัวที่สุดแล้วตั้งแต่เกิดมาประมาณนี้ค่ะ
อืม อืม อืม
อืม
แต่ก็ถือว่าโชคดีนะพี่ไปกันสี่คนอ่ะ
พี่ตุ๋ยลองคิดสภาพว่าอยู่คนเดียวทุกวันนี้เป็นคนชอบท่องเที่ยวคนเดียวนะพี่
อืมถ้าโบไปคนเดียว อืม
ไปต่างประเทศต่างจังหวัด
อืม
นอนโรงแรมคนเดียวอย่างเงี้ยมีอาการผีอำแต่เราคิดว่าเราขับรถเหนื่อย
อืม
มันจะมีอีกจังหวะหนึ่งอ่ะมีคนมาพูดที่หูเราเลยอ่ะ เคยเล่าให้พี่เจมฟังว่าแบบนอนอยู่ที่ห้องอ่ะ มาพูดที่หูเราเลยแบบโหที่หูเราเลยแล้วเราลืมตา
พูด พูดเป็นภาษาไหมครับหรือว่า
ภาษาเลยไม่รู้แบบที่หูด้วยว่าเป็นผู้ชายมาเลยอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยเนี่ยโบเลยรู้สึกว่าแบบ
อืม อืม
ตั้งแต่เหตุการณ์นั้นมาโบเจอได้เรื่อยๆนะคะเล่าให้พี่เจมฟังเรื่อยพี่เจมโบโดนผีหลอก
อืม อืม อืม
โบโดนผีอำอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นเขาก็จะเป็นสายคนเกาหลีอะเนาะเขาก็จะเป็นแบบไม่เขาไม่คนไม่เคยเจออะพี่ตุ๋ยเข้าใจคำว่าวันนี้พี่ตุ๋ยไม่เคยเจอโบเล่าพี่ตุ๋ยฟังก็จะแบบ50-50 ใช่ไหมแต่ถ้าคนที่เขาเคยเจอเขาก็จะเชื่อในเรื่องนี้แต่พอที่คนเล่าไปเล่าให้คนที่เป็นต่างชาติแล้วเขาไม่เคยเจออย่างเงี้ยเขาก็จะไม่เชื่อเรา
อืม อืมอืม เป็น อ่า อืม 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 อืม
แต่จะเจอบ่อยๆอะเวลานอนอย่างเงี้ยแบบ มาพูดที่หูเราอะไรอย่างเงี้ยแบบพูดเลยบางทีอะลืมตานะพี่ตุ๋ยรู้หมดแต่เราขยับไม่ได้ฟังแค่เสียงเขาอะว่าเขาจะพูดอะไรแต่ก็จับใจความอะไรไม่ได้ก็เวอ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 อยู่ในเนี้ยแบบพูดออกมาเลยแบบพูดอยู่ในหูหนูเนี่ยแบบ
อืม อืม
หายใจลดหูหนูบ้างลดคอแบบเนี่ยพูดแล้วก็ขนลุกแบบ
อืม
แต่ด้วยความที่แบบเราเจออันเนี้ยแล้วเขาไม่เจออ่ะเขาจะพูดว่าคิดไปเองอย่างเงี้ยเราก็อ่ะโอเคมันก็เลยดับตรงนี้ไปก็อยากให้เขาเจอบ้าง
ต้องให้เจอกับพี่ไผ่เนาะผมว่าเนาะต้องให้โบคุยกับพี่ไผ่บ้าง
<laughs> เอาจริง
อืม
จะได้เผื่อได้ปรึกษากันบ้าง ก็ฟังมาดุเลยพี่
ดุเรียกว่า ดุ ขั้นหนึ่งเลยอะ
นะ
เขามาในเวที่มันมากับเสียงอ่ะมันมากับเสียงเพลงอ่ะมันมากับเสียงโทรศัพท์มันมากับแบบเนี้ย
อืม อืม แล้วทุกอย่างมันไปด้วยกันหมดนะแบบโรงแรมเก่าภาพเก่าๆบรรยากาศเก่าๆอืม
คือทุกอย่างเหมือนโดนเซตมาพี่ตุ๋ยคือเดิน
เออ
เราเดินเข้าไปครั้งแรกอ่ะ
เหมือนโดนปล่อยคิวเนาะ
อืม
เขาตั้งกล้องไว้หรือเปล่าพี่แล้ว
เหมือนแบบ
อืม
ปล่อยเสียงนี้มา
เหตุการณ์นี้กี่ปีแล้วครับ
โอ้ยตอนนั้นเหรอ6 ปี7 ปีได้อะพี่ตุ๋ยประมาณนี้
ประมาณ7ปีที่แล้ว
ประมาณ7 ปีที่แล้วตอนนี้ก็น่าจะเก่าขึ้นไปอีกนะโรงแรมเขาไม่มีการรีโน
อืม อืม
เดี๋ยวยังอยู่อีกเหรอโรงแรมเนี้ย
เวทเลย อยู่ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ยังมีแบบคนไปพักก็เจอรีวิวมาเรื่อยๆนะ
ยังอยู่อีกเหรอ ไม่เขาคงขาย signature แบบนี้แหละพี่
อาจจะใช่ผมว่า <laughs> พวกเราไปไหม
<laughs> ไม่ไป
ผมก็ไม่ไป
โรงแรมน่าจะ100 กว่าปีได้แล้ว แล้วผีก็ดุมากให้ห้องฟรียังไม่ไปนะทุกวันเนี้ยให้ฟรีแบบ
โอ้โห คงไม่มีใครไปแล้วครับผม
เฮ้ยไปพักให้หน่อยให้ฟรีโบก็ไม่กล้าเข้าไปแถวนั้น แต่มันก็มีคนเจอคนไม่เจอแหละต้องไปเจอ
แล้วชั้นอื่นก็ไม่เจอใช่ไหมเจอแต่ชั้นนี้เหรอ
ที่ดูรีวิวนะชั้นอื่นไม่เจอแต่ทุกคนก็ในรีวิวที่เขียนอ่ะมันคือชั้นที่เราอยู่นี่แหละคือเจอคือชั้น 7
ตอน ตอนนั้นเขาคงจะไปชั้นเนี้ยเนาะ
นะแบบบางทีแบบคนมาพักแล้วตายหรือแบบคนงานตายมันมีห
ใช่ใช่
ลายเหตุการณ์เนาะพี่เจมส์
ตายแล้วแบบไม่ไปผุดไม่ไปเกิดจิตยังอยู่ตรงนี้ไง
อืม ใช่ น่ากลัวแล้วตอนนี้พี่โบทำอะไรอยู่บ้างครับ
ตอนนี้ทำแบรนด์สินค้าค่ะกำลังออกแล้วแหละแต่
อืม เร็วๆนี้
เร็วๆนี้ค่ะ
แล้วกำลังจะมีช่อง YouTube ของตัวเองเร็วๆนี้อืม
กะว่าอย่างนั้นค่ะ
รับรองผมว่านี่ แฟนเขาเป็นโปรดิวเซอร์มือเอกจากเกาหลีมาอยู่ที่เมืองไทยตอนนี้ฝีมือระดับเทพ
ยัง
อืม
รอชมได้ครับผม
แต่เขาบอกว่าอย่าทำงานร่วมกับแฟนมันจะตีกัน
เชื่อ
เชื่อไหม
<laughs> งั้นวันนี้ก็ขอบคุณพี่โบมากครับขอบคุณโบครับขอบคุณครับโบขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะพี่ตุ๋ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โดนทับโดนอำบ่อยมากค่ะพี่ตุ๋ยแบบแล้วก็มีเสียงในเนี่ยในหูเหมือนผู้ชายมาเป่าหูมาแบบมาพูดอะไรก็ไม่รู้อ่ะในหูอยู่ตลอดเวลา
ก็
มันคือเรื่องจริงใช่ไหม
แล้วถ้าตอบจริงๆเนี่ย
รับคำตอบได้ใช่ไหม
ได้สิ
ได้ใช่ไหมอ่ะ คือเรามูไง
หนูไปสักที่เชียงใหม่มา
ทุกเสียงที่เราได้ยินนะครับ มันต้องมี เหตุเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีใครสักคนคอยพยายามสื่อสารอะไรอยู่